สวัสดีครับ ผมชื่อนายมาช่องผักสดกับรถใหม่นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมารีวิว Ford XL Plus นะครับ มีราคาเพิ่มขึ้นมานะครับนิดหน่อยจาก หกเก้าเก้า เป็น เจ็ดแสนสองหมื่น นะครับ มีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่เดี๋ยวเราพาไปชมครับ เพิ่มเข้ามาเพียงจุดเดียวนะครับ แต่มีอะไรน่าสนใจหลายอย่างนะครับคันนี้ ก็เราอยู่ที่ฟอร์ดนางรองนะครับท่านผู้ชมนะ ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยนะครับ ก็เริ่มต้นที่ด้านหน้านะ นี่ ฟอร์ดโดดเด่นในเรื่องนี้ครับ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ อ่า ให้ทุกรุ่นย่อยเลยนะ แต่ไฟสูงออโต้เนี่ยให้เฉพาะพวกเทอร์โบคู่นะ อ่า เทอร์โบเดี่ยวจะได้เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ แต่ปรับระดับสูงต่ำเนี่ยต้องปรับเองนะครับ มันจะมีตัวเลขอยู่แถวคอนโซลด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ไฟหน้า multi-reflector ฮาโลเจน ตัวนี้ไฟตัดหมอกจะไม่ให้ในรุ่นนี้นะครับ อ่า ฟอร์ดเนี่ยเป็นรุ่นใช้งานนะรุ่นนี้นะ อ่า ใช้งานทั่วไปเลยนะครับ พวกหม้อลมไฟฟ้า พวกพัดลมไฟฟ้าเนี่ยใช้งานได้ดี แต่ถ้าเจอน้ำเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะท่านผู้ชมนะ การวางเครื่องนะครับ อ่า เนี่ยจากกระจังหน้ามาถึงมาถึงตรงนี้นะครับ มันมีพื้นที่โล่งนะครับท่านผู้ชมทำให้เวลาการชนจากด้านหน้าโอกาสโดนเครื่องเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับ ถ้าชนไม่หนักยังไงก็ไม่ถึงเครื่องแน่นอนครับ เพราะเครื่องนี้มีมูลค่าแพงกว่านะครับ อย่างอื่นเลยผมบอกเลย การที่ไม่ชนถึงเครื่องเราก็ซ่อมแค่อะไรภายนอกก็ไม่เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมนะ ถ้าชนจริงๆเนาะ ถ้าเลี่ยงได้เราก็ไม่อยากชนหรอกเนาะท่านผู้ชม อ่า ตัวนี้ก็ที่ดักลมนะ อ่ะ รูขนาดใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมนะ อ่าทำให้แผงอินเตอร์แล้วก็พวกลมเครื่องนะครับ อ่ารับลมได้ดีนะครับ อ่าด้านล่างมีอะไรบ้าง มีหัวลากจูงตรงนี้นะครับหนึ่งจุดนะครับ อ่ามีที่เดียวนะ แต่มันใหญ่ทีเดียวนะ มั่นคงถาวรนะครับ นี่ <coughs> ตัวนี้ก็เปิดโล่งโจ้งนะครับ อ่าให้ลมเข้าไปนะครับ อ่า โอเค อ่าฝากระโปรงเปิดจากฝั่งขวามือนะนะครับ เก็บเก็บเก็บจากตรงนี้นะ อ่ะ นี่ตรงนี้นะครับ นี่ดันเข้าไป อัพกรึบนะครับดันเข้าไปกรึบอย่างนี้นะครับ แต่ก่อนนั้นเป็น อ่าโช้คนะ เดี๋ยวนี้ฟอร์ดเนี่ย ไม่มีโช้คแล้วนะ ตัดโช้คไปนานแล้วนะ น่าจะโช้คกลับมานะ สุภาพสตรีน่าจะชอบนะโช้คนะครับ มาดูล้อและยางกันดีกว่าครับท่านผู้ชมนี่ล้อและยาง อันนี้เป็นหน้าดิสหลังน้ำนะนะครับอ่าช่วงล่างด้านหน้านะครับ อิสระเป็นนกคู่ double wishbone coil spring หรือโครงนะครับ ตัวแก๊สนะครับท่านผู้ชมนะ ซีรีส์ยาง สองห้าห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับ อ่ะลายล้อแม็ก อันนี้ สิบเจ็ด นิ้วนะ ถ้าเป็นพวกสปอร์ตก็จะเป็น สิบแปด เนาะ ถ้าเป็นพวกสปอร์ตพวก Wildtrak ก็จะเป็น สิบแปด นิ้ว Stormtrak ก็จะเป็นขอบ ยี่สิบ นิ้วเนาะนะครับ ถ้าเป็นดิสเบรกสี่ล้อก็จะอยู่ในตัว Wildtrak นะครับท่านผู้ชม อ่าเพราะว่าเทอร์โบคือเทอร์โบเดียว อันนี้กระจกนะครับ อ่า กระจกตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับดำด้านไฟเลดนะครับ ตรงนี้ ผมชอบฟอร์ดอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ ไฟเลดเนี่ยเขาจะให้ทุกรุ่นด้วยเลยนะนะครับ บางรุ่นนะครับที่เป็นตัวตอนเดียว เขาจะเป็นไฟอยู่ตรงข้างๆแก้มนี้ผมมองว่าไม่สวยนะครับ แต่ฟอร์ดทำสวยนะครับท่านผู้ชมชื่นชมนะครับ แต่ฟอร์ดเนี่ย <coughs> ถ้าเป็นตัวตัวท็อปของกระบะแคปก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล ที เนาะไม่รู้เลิกผลิตหรือยัง ก็ยังไม่มีกล้องมองรอบคันเหมือนรุ่นอ่ารุ่นอื่นเขาเนาะหลายรุ่นเขามีกล้องรอบคันนะครับ ก็อยากให้ฟอร์ดใส่เข้ามานะครับท่านผู้ชมอ่าเมื่อจับเป็นสีดำด้านพร้อมต้องใช้กุญแจ ถ้าคุณจะได้ปุ่มสตาร์ทต้องเริ่มต้นที่ เอ็กซ์ แอล ที ขึ้นไปนะครับ ถึงจะได้ปุ่มสตาร์ทนะครับท่านผู้ชม อ่า ตัวนี้ก็ ล็อกรถปุ่มล็อกรถอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ปรับด้วยไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะ อ่า โอเค ตัวนี้นะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปนั่งให้ดูนะครับท่านผู้ชม นี่ ช่องแอร์ แอร์ตัวนี้เป็นแอร์โซนเดียวนะ <coughs> เดี๋ยวผมปรับเมนูพวงมาลัยปรับสี่ระดับนะขึ้นลงเข้าออกนะครับ ปรับจากตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ สี่ระดับนะครับอ่ะ นี่ขึ้นลงนะครับ เข้าออกนะครับสี่ระดับเยี่ยมนะครับ บางรุ่นสองนะครับ หน้าจอตรงนี้แปดนิ้วนะครับ หน้าจอนี้ จะเป็น สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับท่านผู้ชม สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ อ่า ตัวนี้เกียร์ธรรมดานะครับ วิธีการใส่ถอยยกวงแหวนนี่ขึ้นนะครับ แล้วก็ออกซ้ายแล้วก็ดันที่เกียร์หนึ่งนะครับ อ่า นี่คือการใส่เกียร์ถอยนะครับ อ่า โอเคนะครับ ตัวนี้ ยู เอส บี นะครับ Type A Type C มีมาให้นะครับท่านผู้ชม A Type C มีมาให้ อันนี้หน้าจอนี้รองรับ อ่า Sync สี่ เอ แล้วนะครับนะครับ Sync โฟร์ เอ ตัวนี้เดี๋ยวเราพักแขนให้ดูนะครับ อ่า พักแขนให้ดู อ่า ฟอร์ด ฟอร์ดพักได้จริงนะนะครับ แต่ผมจะให้มันยาวขึ้นมาสักหน่อยนะครับ อ่ะ ยาวขึ้นมาสักหน่อยมันจะพักเต็มแขนตรงนี้นะ วัสดุตรงนี้นะครับ ก็ยังเป็น hard อยู่ ยังไม่ใช่ soft touch อย่างใดนะครับ วัสดุเบาะผ้าตรงนี้นะครับ เบาะเบาะผ้าตรงนี้นะครับ มันจะเป็นผ้าอยู่ ถ้าจะเป็นรุ่นอ่าสปอร์ตจะเป็นเบาะหนังนะนะครับ สปอร์ตจะเป็นเบาะหนัง กระจกตัวนี้นะครับ กระจกตัวนี้ก็จะเป็นตัดแสงแบบ มือนะครับ อ่าตัดแสงแบบมือยังไม่ใช่ออโต้นะ อันนี้ก็ที่ใส่แว่นตานะครับ อ่ะใส่แว่นตามันมันจะโค้งๆหน่อยนะ นะครับ นี่ก็อ่า ใส่หัวเก๋งเขาน่าจะถอดสายแบตออกเนาะนะครับ ตัวนี้ก็มีอะไรบ้าง อันนี้ที่ใส่ให้เอกสารเนาะ อันนี้กระจกมานะ ไม่มีไฟไม่เป็นไรให้กระจกมาน่าจะดีนะ มันบังแดดได้อย่างเดียวเนาะ อ่า อันนี้ดีนะครับ อ่ะ มีกระจกแต่ไม่มีไฟนะ ตัวนี้นะ ตัวนี้ระบบความปลอดภัยนะครับ มี เอ บี เอส นะครับ อี บี ดี นะครับ แต่ยังไม่มี บี เอ นะ ยังไม่มีระบบเสริมแรงบิดนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับ น่าน่าเสียดายที่ยังไม่มีระบบ บี เอ เข้ามานะครับ ฟอร์ดทุกรุ่นไม่มี บี เอ นะนะครับ มี เอ บี เอส อี บี ดี เท่านั้นนะครับ ก็จะทำให้ จะเปรียบคู่แข่งนิดหนึ่งนะครับ อ่า ตัวนี้ก็เขาบอกว่า Made in Thailand นะนะครับ โมเดลนะครับท่านผู้ชมนะ อ่า Made in Thailand นะครับ ก็ว่ากันไป โอเค ตัวนี้โมเดลที่ผลิตนะครับ นี่ก็ สายนี้เป็นสายลำโพงนะนี่ต่อมาเป็นสายลำโพงนะ วิธีการยึดน็อตก็จะมีสามตัวหนึ่งสองสามอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ายึดสองสามนะครับท่านผู้ชม อ่า ตัวนี้ก็ที่ใส่อะไรเล็กๆน้อยๆได้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็คำเปิดคำปิดจากตัวนี้นะครับ นี่ครับที่กำเปิดกำปิดแคปนะครับ ที่ใส่ไอเนี้ยนะครับ เนี่ยใช้กันหมุนเอานะครับหมุนหมุนเปิดเอานะครับ อ่ะนี่ยกขึ้นมานะครับ อ่าใส่พวกแม่แรงพวกประแจนะครับอ่ะไม่ใช้งานแล้วก็ปิดนะครับท่านผู้ชม แอร์ตอนหลังยังไม่มีให้นะกระบะแคปที่มีแอร์หลังมีรุ่นเดียวนะครับคือนิสสันนั่นแหละนะครับ ก็จะไว้เก็บผักพวกอะไรได้นะครับท่านผู้ชมนะ อ่า ตัวนี้นะครับ ปิดไป ตัวนี้มือจับนะครับ อ่า มือจับที่ด้านฝั่งคนขับมีนะครับ มีสามจุดนะ ฝั่งคนขับหนึ่งแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารมีสองนะครับท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวฟังเสียงปิดประตูนะครับว่าปิดประตูแน่นขนาดไหนครับ ฟังเสียงนะครับ อ่าดังกรึบนะครับ อ่านิ่มนวลนะครับ นี่ครับเพิ่มมาใหม่ตรงนี้นะครับ ที่เหยียบท้ายนะครับ เดิมทีมันไม่มีนะ มันต้องอย่างนี้สินะครับ รุ่นที่ว่าใช้งาน ตัวพวกนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะ เป็นตัวเริ่มต้นของกระบะยกสูงเลยนะครับ ก็คือ มันใช้งานหนักอยู่แล้วนะครับ รถพวกนี้มันต้องมีที่เหยียบท้ายขึ้นมานะครับ การที่เราจะไปเปิดฝาท้ายนะครับ แล้วก็ขนของขึ้นไปมันค่อนข้างลำบากนะ ผมว่าเหยียบตรงนี้นะครับ ก็มันจะสะดวกกว่านะนะครับ แต่ระวังนะครับ อ่ากางเกงที่ว่าหนาๆหน่อยนะครับ มันจะไปถูสีรถแค่นั้นเองครับ ต้องระวังตรงนี้นะครับท่านผู้ชม อ่า ตรงนี้ก็การตกแต่งตรงนี้ก็จะเป็นดำด้านนะครับดำด้านเลยนะครับ ก็ไม่มีปัญหาครับรถตัวเริ่มต้น ไฟนี้ไม่ต้องมีหวัง แอล อี ดี ครับไม่มีครับตัวนี้กล้องถอยก็ไม่มีนะครับอ่าเพิ่มมาที่เหยียบท้ายอย่างเดียวนี่แหละครับ ไฟเบรกนี้สามแบบ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ ร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ ถ้าเป็นเทอร์โบคู่ก็ สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรนะ อันนี้ก็จะเป็นสายสลิงครับ แล้วก็จะมีครอบไว้เนาะนะครับ อ่า สายสลิงมารุ่นเป็นเป็นสายไอเป็นเหล็กนะ อันนี้คือมันจะไม่ขึ้นสนิมนะ พวกนี้นะมันจะทนนะ อันนี้คือสายไฟที่จะโยงพวกไอไฟท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าพวกไฟท้ายนะครับ อ่า ตัวนี้ ก็จะด้านท้ายจะไม่มีอะไรนะนะครับ จะไม่มีที่ผ่อนแรง ที่ผ่อนแรงให้แต่รุ่นสปอร์ตขึ้นไปนะ สปอร์ต Wildtrak Stormtrak ได้หมดนะครับ แต่รุ่นนี้ยังไม่มีนะครับอ่ะ หนักทีเดียวนะครับ แต่มีที่อ่ะนี่ครับเสียงปิดดังกรึบนะครับอ่ะคำเซลักฟอร์ดนะครับอยู่ตรงนี้สีดำด้านนะ อันนี้สีดำด้านนะครับอ่ะยางอะไหล่มีไหมเรียบร้อยนะครับอ่ะยางอะไหล่มีไหมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในกันดีกว่าครับ ฝั่งผู้โดยสารนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างครับ อ่ามีนี่นะครับ เปิดมามีอะไรบ้างนะครับ ที่กำเปิดนะครับ อ่า การที่เขาใช้วิธีนี้นะครับ ก็เพราะว่าเขาต้องการให้มันกระชับมือนะครับ บางรุ่นเนี่ยใช้วิธีก้านหนึ่งออกมานะครับ ซึ่งตรงนี้มันกระชับกว่านะครับ ก็แล้วแต่คนถนัดเนาะนะครับ ไม่ว่ากัน ขึ้นมานั่งให้ดูเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าแอร์แบ็กมีสองใบนะนะครับ ส่วนกระบะรุ่นอื่นก็อาจจะมีสามนะครับ ในมิตซูก็มีสามนะนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ตัวนี้ก็ได้พวงมาลัยไฟฟ้าไงนะครับ อ่ะพวงมาลัยไฟฟ้า ตัวนี้เพิ่มเสียงลดเสียงสกัดด้วยเสียงได้อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ อ่ะอันนั้นก็ปรับ track นะครับ อ่ะก็วางไปนะครับ ที่ใส่ของมีอยู่ข้างล่าง อ่ะยังไม่ soft นะครับ อันนี้ก็วางเหรียญได้ วางของได้เล็กน้อยๆอันนี้ก็ ตกแต่งนะครับ อ่า แต่ยังไม่มี soft touch นะ เป็น hard หมดเลยนะครับ อ่า passenger airbag นะครับแอร์แบ็กคู่นี่เองครับ ตัวนี้แต่ฝ้าหน้าหลังมีให้ครบๆนะรุ่นนี้นะ อ่า การพักแขนนะครับ อ่า เวลานั่งอย่างนี้นะครับ มันพักแขนมัน มันพักได้แค่นี้นะครับ เนี่ย มันสั้นไปนะครับ ผมว่ามันน่าจะยื่นออกมานิดหน่อยนะครับ เรานั่งแบบนี้ใช่ไหมอ่าสรีระเดี๋ยวเราต้องเนี่ยย่นแขนขึ้นไปอย่างนี้เลย มันก็ไม่ใช่เนาะ มันต้องยื่นออกมาอีกนิดหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็ การเป็นรุ่นเริ่มต้นเนี่ย ผมว่า เขาน่าจะให้ผ้ามา น่าจะดีกว่า น่าจะนิ่มกว่าอันนี้มัน hard แข็งเกินไปนะผมว่านะ น่าจะฟอร์ดน่าจะ ใส่ใจตรงนี้มากกว่าเนาะนะครับ ก็ wireless charge ยังไม่ให้ในรุ่นนี้นะ ยังไม่มีให้ในรุ่นนี้ จะเริ่มต้นตั้งแต่รุ่น XLT นะครับท่านผู้ชม อ่า XLT ขึ้นไปนะครับ เออเดี๋ยวเราจะให้แม่บ้านขึ้นมาลองนั่งดูนะครับ นั่งไหมแม่บ้านบอกไม่นั่งนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมนั่งให้นะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็ เอ่อ ซับวูฟเฟอร์นะครับอ่ะอยู่ตรงนี้นะครับโอเคนะครับ ตรงนี้เลย อันนี้ไล่ฝ้านะครับไล่ฝ้าที่กระจกด้านข้างนะลมก็จะเป่าจากตรงนี้ออกไปกระจกด้านข้างตรงนี้นะครับกระจกด้านข้างนี้ก็จะนะครับกระจกด้านข้างตรงนี้ก็จะเวลาขึ้นฝ้ามันก็จะฝ้าก็จะหายไปนะครับเมื่อจะมีสองจุดนะ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้เป็นแบบพับนะอ่าตรงนี้เป็นแบบพับนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นแบบเนี่ยเป็นแบบโค้งออกมานะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปสรุปกันที่ด้านหน้ากันดีกว่าครับ ว่ารุ่นนี้น่าใช้หรือไม่น่าใช้ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับท่านผู้ชมรุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นอุปกรณ์ฟังก์ชันอะไรก็จะน้อยไปนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะกล้องถอยก็ไม่มีนะครับ แต่สิ่งที่โดดเด่นในรุ่นนี้นะครับ ก็จะโดดเด่นในเรื่องพวงมาลัยไฟฟ้านะครับสุภาพสตรีชอบนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นทำมาหากินเจ็ดแสนกว่าบาทนะครับรุ่นเริ่มต้นนะครับ ซึ่งมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติพวงมาลัยไฟฟ้าที่เหยียบท้ายเข้ามาให้นะครับ ก็ถือว่าบางอย่างเขาน่าจะให้อย่างกระจกที่ฝั่งคนขับ น่าจะให้ไม่รู้จะส่องยังไงเหมือนกันครับ กระจกนะครับ ก็น่าจะให้ก็ ก็ยังไม่ได้นะครับ ก็น่าจะเบิกศูนย์ได้นะครับไอ้ของพวกนี้เล็กๆน้อยๆเนาะนะครับ ก็ราคาเริ่มต้นนะครับรถใช้งานก็มาดูกันได้ครับสุภาพสตรีน่าจะชอบนะพวงมาลัยค่อนข้างเบานะตัวนี้ อ่าพวงมาลัยค่อนข้างเบาราคาเจ็ดแสนสองนะรุ่นนี้กลมๆเลยนะครับท่านผู้ชมก็เชิญที่โชว์รูมนางรองได้เลยนะครับ หรือโชว์รูมใกล้บ้านกันเลยนะครับท่านผู้ชมชอบที่ไหนก็ไปที่นั่นนะนะครับ ก็ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำโชว์รูมนางรองนะครับ สนใจรถเชิญที่โชว์รูมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ